ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับระยะการใช้งานของเลนส์ Progressive วันนี้จะมาให้คำอธิบายโดยเข้าใจง่ายๆ เกี่ยวกับระยะการใช้งานของเลนส์ Progressive กันค่ะ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับระยะการใช้งานของเลนส์ Progressive เลนส์ การมองระยะไกลเหมาะกับกิจกรรมในระยะที่มากกว่า 1.5 เมตรเป็นต้นไป เช่น การวิ่งออกกำลังกายกลางแจ้ง หรือการเดิน การมองระยะกลางเหมาะกับกิจกรรมที่ทำในระยะช่วงแขนถึง 1.5 เมตร เช่น การใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือดูโทรศัพท์ การมองระยะใกล้เหมาะกับกิจกรรมที่ทำในระยะช่วงแขน เช่น การอ่านหนังสือ หรือการใช้มือถือ เลนส์ Progressive เลนส์เป็นเลนส์แว่นตาที่เหมาะกับผู้ที่มีกิจกรรมหลากหลาย ลักษณะแตกต่างกัน มีการออกแบบที่รองรับรูปแบบการมองเห็นตามลักษณะของแต่ละบุคคล โดยออกแบบพิเศษเพื่อให้เหมาะสมกับผู้สวมใส่ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเริ่มเป็นสายตา Presbyopia หรือสายตายาวตามอายุ แล้วต้องการเลนส์ที่มองเห็นได้ทุกระยะ สามารถทดลองเลนส์ Progressive เลนส์ได้แล้ววันนี้ที่แว่นอินเตอร์สาขาข้างตลาดพันล้าน ลูกค้าทุกๆท่านจะได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง คอยให้คำปรึกษาและดูแลเป็นอย่างดีค่ะ